สรุปดราม่าร้อนแรงที่สุดในขณะนี้ มี สามบุคคลด้วยกันคือ พิมรี่พาย หมอของขวัญ และฟลุ๊กกะล่อนนะคะ และชาวเน็ตอีกมากมาย ดราม่า เนื่องมาจาก คลิปไลฟ์สดของพิมรี่พายที่มีคนดูถามว่าทำไมคนดูน้อยจัง พิมรี่พายก็สติแตกนะคะ
บุ๊กสองหมื่นแปดพันคนมาดูล้อมดูกูคนเดียว กูแค่คนขายของ ไม่ได้มีข่าวในกระแส สิริมึงอยากขายมึงขายไปเลยอีสกายคนดูน้อยจังสกายมึงลองให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงมาเปิดไลฟ์สดจะดูที่คนดูเท่านี้ป่ะสกาย ให้บรรพบุรุษมึงมาเปิดไลฟ์สดดูได้เท่านี้ป่ะ กูบอกเลยอีสกายเฮียเนี่ยมีปม ชีวิตนะ โคตรมีปม โฟกัสแต่ความลบ บวกเนี่ยแค่อือ พอบวกนี่นะพอกูคนดูเมื่อวานสี่หมื่นเนี่ยบอกอือแล้วยังไง พอวันนี้กูคนดูสองหมื่นเจ็ดกูเพิ่งเปิดไลฟ์มาตอนสี่ทุ่มเนี่ย ไม่ถึงยี่สิบนาที บอกว่ากูคนดูน้อยจัง มึงไปเรียกคนดูมาผู้ใช้ เฟซบุ๊ก สองหมื่นแปดพัน คนมายืนดูล้อมดูกูคนเดียวกูแค่คนขายของไม่ได้มีข่าวในกระแส กูคนธรรมดาปกติเป็นแม่ค้าออนไลน์ของประเทศเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกูขายของในระดับประเทศเนี่ยคนลุมดูกู สองพันเก้าร้อย เนี่ย สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยบอกกูคนดูน้อยจังอีดอกทองชะละเย็ด อีสกาย ไม่ต้องเตือน ชีวิตกูเนี่ยเจอที่มันมากกว่ามึงเยอะกับอีกคำพูดแค่นี้กูไม่ตายง่ายๆหรอก แต่กูขอให้นะสิ่งที่มึงนะอยากจะพิมพ์อะไรอย่าพูดอะไรนะก็พูดนะจนกระทั่งคนคนหนึ่งเสียใจนะวันนี้กูดูจุ๋ยร้องห่มร้องไห้นะมึงอยากจะพิมพ์นี่อะไรก็พิมพ์นะกูขอให้มันคืนสนองนะให้ลูกให้หลานมึงนะไปทำงานโต๊ะข้างๆให้นินทาให้ด่านะให้เจ้านายโขกสับนะเรื่องมันถูกนะให้มันผิดเรื่องผิดให้มันถูกเรื่องนี้อะไรพังดีมากนี่อยากให้มันรู้มาเป็นยังไงพิพากษาคนอื่น ไม่เผื่อความระยำตำบอลในชีวิตตัวเอง กูนึกว่าพระเจ้า
หลังจากดราม่าพิมรี่พายยังไม่จบดี คุณหมอของขวัญก็โพสต์ว่าเมื่อไหร่ฉันจะเลี้ยงพ่อแม่ได้อย่างพี่พิมพ์ เอาเงินห้าล้านไปกองใส่พ่อ ซึ่งนั่นคือกตัญญู เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสอง คุณทำได้อย่างเขาไหม ในอายุเท่านั้น สามสิบ นิดๆ คุณทำได้อย่างเขาหรือไม่ และจะทำได้อย่างเขาเมื่อไหร่ อันนี้ต่างหากที่คุณจะต้องถามตัวเอง ต่อมาชาวเน็ตก็เถียงกันเสียงแตกเลยค่ะ รวมทั้งคนดังท่านนี้นั่นก็คือฟลุ๊กกะล่อนนั่นเองค่ะ ได้มาโพสต์ตอบหมอของขวัญว่า ฮะ ทำไมต้องเอาเงินห้าล้านไปกอง ถึงเรียกว่ากตัญญู แง งงอะ ทุกคนมีภาระไม่เท่ากัน ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน สิ่งที่คุณหมอพูดคือกำลังตอกย้ำความล้มเหลวของประเทศนี้มากๆ ที่โตมาต้องเอาเงินให้พ่อให้แม่ จะได้ถูกเรียกว่ากตัญญู ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง และนี่คือสะท้อนการใช้ชีวิตประเทศนี้มากที่ภารกิจ ของคนเป็นลูกคือหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ คนเป็นพ่อแม่ก็แบกรับภาระทุกอย่าง และอีภาษีที่เก็บไปเอาไปทำอะไรเหรอ หรือนี่คือประเทศที่ไร้สวัสดิการ คนเป็นลูกก็ต้องใช้ชีวิตของตัวเองเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาหาเงินมาให้พ่อให้แม่ไม่ได้ และจะถูกกดได้ อย่าเอาคำว่ากตัญญูมาพูดให้คนอื่นดูเป็นคนไม่รักพ่อแม่ กตัญญูสำหรับฟลุกคือรักและเคารพไม่ใช่เรื่องของตัวเงิน และฟลุกพูดเรื่องนี้ตลอดในมุมของฟลุก ฟลุกว่าผู้ใหญ่ที่พยายามบอกว่าให้โตทันใช้หรือโตมาต้องให้เงินพ่อแม่ นะ จะเป็นลูกที่ดี ฟลุกว่ามันเห็นแก่ตัวและทวงบุญคุณ คำว่ากตัญญูคือต้องเอาเงินไปกองให้พ่อให้แม่อะ ฟลุกว่ามันเป็นคำกล่าวที่หลอกให้เราลืมและมองข้ามการทำงานของประเทศนี้ไป ดูแลประชาชนไม่ได้ทั่วถึง รัฐสวัสดิการไม่เท่ากัน ต้องรับข้าราชการเท่านั้นเพื่อสวัสดิการที่ดี และอาชีพอื่นๆล่ะ และยิ่งในประเทศนี้ที่มีผู้นำเห็นแก่ตัวแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงเงินที่จะไปกองให้พ่อให้แม่เลยค่ะ เอาแค่ใช้ชีวิตรอดไปวันๆให้ได้ก็ยากแล้ว หรือง่ายๆแค่มีงานรองรับให้กับเด็กที่จบใหม่ในทุกสายงานให้ได้ก่อน บางคนอยากเรียนสิ่งที่ชอบก็ไม่ได้ เพราะจบมาก็ไม่มีงานรองรับ ต้องทนเรียนสิ่งที่ไม่ถนัดแต่มีงานทำ เห็นด้วยกับคุณฟลุ๊กกะล่อนนะคะ ถ้าไม่มีเงินไปกองให้พ่อให้แม่เป็นล้านก็ ไม่ใช่ลูกกตัญญูหรอคะ ถามจริง และล่าสุดหมอของขวัญก็ออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าพร้อมขอโทษสำหรับสิ่งที่พูดออกไป เรื่องพิมพ์หมอเห็นความกตัญญูของน้องผ่านการเป็นห่วงสุขภาพพ่อแม่ แต่ดันไปปกป้องด้วยการยกตัวอย่างเรื่องกตัญญูด้วยเงิน ห้าล้าน ยอมรับว่าบ้ง และไม่สนใจโครงสร้างสังคมที่ไม่น่าสนับสนุน เช่น เป็นลูกที่ดีต้องให้เงินพ่อแม่เยอะ ทำให้หลายคนรู้สึกแย่ หมอจะปรับปรุงให้และระวังกว่านี้ค่ะ แฮชแท็ก หมอของขวัญนั่นเองนะคะ ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันหลากหลายมากมายนะคะ อยากรู้ก็ไปหาข่าวอ่านกันเอาเองนะคะ บางคนก็บอกว่าหิวแสง อยากเกาะกระแสพิมรี่พาย อยากโหนกระแส นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่าเจ้าของช่องก็ไม่ได้เข้าข้างใครใดๆทั้งสิ้นนะคะ เจ้าของช่องก็เป็นคนที่หาข่าวมาอ่านให้ฟังเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ